สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องอ่าคริสตจักรสายธารพระพรนะครับ เรามาพบกันอีกแล้วในเช้าวันอาทิตย์ ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ พบกับรายการดีๆสบพบพี่น้อง ในวันนี้ก็มีพี่น้องมาอยู่กับข้าพเจ้าสามท่านนะครับ พี่น้องทั้งสามท่านนั้นเป็นกรรมการในการสร้างพระนิเวศเป็นทีมที่อยู่ร่วมกันในการสร้างพระนิเวศมีบทบาทสำคัญในการสร้างพระนิเวศท่านแรกนะครับ ผมอยากให้พี่น้องแต่ละท่านนั้นแนะนำตัวแล้วก็ถามคำถามว่าท่านมีส่วนเข้ามาในการสร้างพระนิเวศครั้งนี้ได้อย่างไร และได้รับพระพรอย่างไรบ้างในการมีส่วนในการสร้างพระนิเวศเชิญครับ
ครับผมผมหน่องนะครับชื่อเล่นชื่อว่าหน่องชื่อจริงชื่อสิทธาแผ่นทองนะครับการเข้ามารับใช้ในส่วนของการสร้างพระนิเวศแห่งนี้ได้อย่างไรก็คือผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นการทรงนำของพระเจ้าทุกย่างก้าวเลยนะเหตุเกิดจากผมผมเข้ามาเป็นสมาชิกของของคริสตจักรเนี่ยตอนที่อยู่ Every Mall นะครับแล้วผมก็ก็มาที่ Every Mall โดยที่ที่เราก็ไม่ได้มีใครใครพามาเราก็อ่านมาทางทางข้อมูลแล้วเราก็เข้ามาปรากฏว่าเราก็ไม่เห็นรูปของการก่อสร้างพระนิเวศนะฮะตอนนั้นยังอยู่ที่ประมาณฐานรากอยู่เลยอะครับแต่แต่เราก็ลงมองไปที่แผนของการก่อสร้างอะปรากฏว่าปัจจุบันกับงานเนี่ยมันไม่ตรงกันเราก็เก็บไว้ในใจเพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับจนวันหนึ่งพระเจ้าก็ทำให้เราต้องมีปัญหาครับแล้วเราก็ต้องปรึกษาอาจารย์ฝนก็เลยคุณต่ายเขาก็เลยโทรไปหาอาจารย์ฝนอาจารย์ฝนก็เลยชวนอาจารย์ปาไปที่บ้านอาจารย์ปาก็ไปไปไปสอนนะครับไปบอกว่าต้องอย่างไรอย่างไรอะครับปรากฏว่าผมก็เลยพูดกับอาจารย์ปาว่าอาจารย์แผนการก่อสร้างที่คริสตจักรมันตกหรือเปล่าอะครับอาจารย์ที่เอาไปติดมันตกนะครับที่อาจารย์ปาก็เลยถามผมว่าอ้าวพี่น้องทำงานก่อสร้างเหรอครับก็เลยบอกว่าใช่พอพอพอทำงานก่อสร้างปุ๊บอาจารย์ปาก็บอกว่าให้มาร่วมรับใช้ที่นี่นั่นก็คือตรงกับพอดีที่ทราบว่าโบสถ์ตอนนั้นน่ะมีปัญหาเรื่องของการดูแลเรื่องงานโครงสร้างอะครับเราก็เลยได้เข้ามาดูแลงานโครงสร้างก็ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆดูแลค่อยๆปรับปรุงทำด้วยความสันติสุขทำด้วยด้วยความสุขอะครับไม่มีอะไรมาบังคับให้เราต้องทำถามว่าเหนื่อยไหมประชุมกันทีหนึ่งก็บางทีประชุมสิบโมงเสร็จหกโมงเย็นอย่างนี้ครับทุกอย่างอะแต่ว่ามีทำให้เรามีความสุขอะครับยิ่งประชุมนานกลับมีความสุขแต่ถ้าเป็นเนื้อหนังเนี่ยเราจะไม่มีความสุขเลยนะครับตอนนี้พระนิเวศออกมาเนี่ยผมว่าแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเหลืออีกนิดเดียวเราก็จะเข้าสู่นมัสการห้องหลักแล้วนะครับสิ่งที่ผมได้มาจากการก่อสร้างที่เนี่ยก็คือพระเจ้าก็ประทานผมทุกอย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่ประทานเลยพระเจ้าประทานการใช้ชีวิตพระเจ้าประทาน ความสุขพระพระเจ้าประทานงาน นะครับเราเรารับใช้เนี่ยเราก็ขออะไรกับพระองค์พระองค์ก็ให้พระองค์ก็ให้งานจนถึงขนาดที่บางครั้งเนี่ยเราบอกกับพระองค์ว่าเราเหนื่อยเราเหนื่อยนะวันนี้เราอยากพักพระองค์ก็ให้พักพระองค์ก็ให้งานเราหยุดลงพระองค์ก็บอกว่าอ้าวงั้นช่วงนี้ไปพักไปอยากพักก็ไปพัก แต่พอพอเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานแล้วเราบอกพระองค์พระองค์ก็บอกว่าเอาเอางานไป คืออัศจรรย์ขนาดนั้นเลยผมเชื่อว่า ถ้าเราไม่ได้มีการรับใช้เราไม่ได้มีการมาผูกพันตนกับคริสตจักรเนี่ยเราจะไม่สามารถ ที่จะได้รับพระพรตรงนี้ได้เลยครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับนั่นเป็นท่านแรกนะครับที่ได้มีโอกาสแบ่งปันนะครับถึงการทรงเรียกแล้วก็การได้มีส่วนในการรับใช้ท่านที่สองนะครับคือคุณโยชวานะครับจะมีโอกาสเล่าแนะนำตัวแล้วก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เข้ามารับใช้พระเจ้าในคริสตจักรนะครับมาดูแล อยู่ใกล้ชิดนะครับมาอยู่หน้างานแล้วก็บริหารงานจัดแจงเนี่ยต่างๆเนี่ย เล่าให้ฟังว่าเห็นพระพรอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมชื่อโยชูวานะครับ ชื่อจริงเทพทานขวัญเกตนะครับ เรื่องที่ผมเข้ามาดูแลพระนิเวศ ตอนนั้นผมทำงานอยู่กับบริษัทเนตันนะครับ ซึ่ง อาจารย์ปาบอกว่าที่พระนิเวศขาดคนดูแล ขาดคนคุมงาน ผมก็ขอพระเจ้าอยู่แล้วว่าพระเจ้าทรง ใช้ลูกเถอะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดลูกขอทำและถวาย ชีวิตของลูก ทีนี้อาจารย์ปาบอกว่าที่นี่ขาด ผมก็เลยอาจารย์ปาเลยให้ผมมาทำ อยู่ที่พระนิเวศก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าทรง ให้โอกาสแล้วก็ให้ผมมารับใช้ดูแลงานของพระเจ้า พระพรของพระเจ้า ส่งผลให้ผมและก็ทีมช่างทุกคนที่บางคนเข้ามาโดยไม่รู้จักพระเจ้าเลย ตอนนี้ช่างทีมช่างทุกคนที่ที่ทำงานอยู่ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงทำให้เขามีงานแล้วก็มีปลดภาระหนี้สิน ในในเรื่องของ ที่ เขาติดตัวมา จากที่บ้านนะครับ ตอนนี้บางคนเลิกทั้งเหล้าเลิกทั้งบุหรี่ ตอนนี้ทีมช่างทุกคนรับใช้อยู่ในพระนิเวศและเป็นคริสเตียนกันหมดแล้วครับ ส่วนผมรับพระพรก็คือพระเจ้าอยู่อยู่กับผมตลอดแล้วรู้สึกว่าทำทุกอย่าง มันมีความสุขใจ มีสันติสุข ขอบคุณพระเจ้าความรักของพระเจ้า ทุกอย่างพระเจ้าทรงเป็นจริงสำหรับผมครับ
ครับแล้วก็ สำหรับท่านสุดท้ายนะครับที่ จะมีโอกาสมาเล่าสู่พระพรแห่งการที่เราได้สร้างพระนิเวศ นะครับที่เป็นผู้ที่อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นในการ ถมดิน วางแบบจนถึงการ จัดสรรหาผู้ที่มาดำเนินงานด้านต่างๆในการก่อสร้างนะครับขอเรียนเชิญพี่เดวิดนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อดาวิดนะครับ ชื่อจริงเจตพลวีระเดชะ ผมได้ผูกพันตัวกับคริสตจักรสายธารพระพรมาแล้ว เจ็ด ปีนะครับ โดยธุรกิจส่วนตัวเองก็ทำเรื่องออกแบบตกแต่งภายในและรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วนะครับ การสร้างพระนิเวศให้สวยงามขนาดนี้มันต้องมีความสามารถและมีความรู้จริงๆ มีประสบการณ์ที่ ทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ได้ ซึ่งตัวเองก็รู้ตัวเองครับว่าเรา มีความสามารถไม่ถึงหรอก แต่ก็อธิษฐานกับพระเจ้านะครับว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตขอมีส่วนร่วม ในการที่จะเข้ามาดูแล งานของคริสตจักรในเรื่องนี้ จนกระทั่งคือตัวเราเองมีความปรารถนาอยู่แล้ว แต่ไม่ได้แสดงตัว จนกระทั่งอาจารย์ปาศิษยาภิบาลได้ได้เอ่ยปากนะครับ ว่าให้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องงานก่อสร้าง ซึ่งก็เป็นความ ปลื้มใจอย่างมากนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่พระเจ้าได้ทรงใช้ และช่วงเวลาที่เราเริ่มตั้งแต่งานถมดิน งานโครงสร้าง จนถึงงานสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่ออกแบบมาใหม่เนี่ย รู้เลยครับว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับคริสตจักรแห่งนี้ คือถ้าพระเจ้าไม่อวยพร พระเจ้าไม่เจิม อาจารย์ปลาหรือคริสตจักรหรือผู้นำในคริสตจักรแห่งนี้ งานก่อสร้างชิ้นนี้จะสำเร็จสมบูรณ์สวยงามอย่างแบบที่ออกไว้เนี่ยยากมาก แล้วช่วงเวลาที่ทำงานก่อสร้างถึงแม้จะมีอุปสรรคนะครับ เพราะบางส่วนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการออกแบบ เช่นงานระบบนี่ก็ต้องมาเริ่มออกแบบกันใหม่ หลังจากที่งานโครงสร้างดำเนินการไปแล้ว ซึ่งถ้าในลักษณะของงานก่อสร้างปกติเนี่ยมันจะทำรูปแบบอย่างนี้ไม่ได้เลย จะทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ต้องแก้ไขงานอย่างมาก แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ว่าการทรงสถิตของพระเจ้ากับการที่พระเจ้า ประทานผู้ ผู้มีความรู้ความสามารถนะครับ มาทันช่วงเวลาแต่ละงานได้อย่างเหมาะเจาะพอดี ไม่เกิดความเสียหายใดๆเลย และที่ประทับใจอย่างมากคือคริสตจักรแห่งนี้ที่สร้างมาเกือบเวลาสองปีเนี่ยนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยสักครั้งเดียว เป็นการที่พระเจ้าปกป้องและดูแลทำให้พี่น้องของเราทุกคนที่มีส่วนในการรับใช้นะครับ มีความสุข พระพรที่ผมได้รับในระหว่างนี้ก็คือว่า วันที่เรามอบถวายตัว ทำงานให้พระเจ้า พระเจ้าจะดูแลธุรกิจของเราเองนะครับ ตลอดเวลาเกือบสองปีเราไม่ต้องหางานเองเลยนะครับ ในส่วนของงานที่ผมทำอยู่เนี่ย มีลูกค้าติดต่อเข้ามา ลูกค้า ติดต่อเข้ามาแล้วเป็นลูกค้าดีมาก เป็นลูกค้าต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เราต้องไม่มีเงื่อนไข เราต้องพร้อมถวายตัวให้พระเจ้าในทุกกรณี แล้วสิ่งที่มีการกระทบหรือมีผลต่อ การทำงานในบางครั้ง เราต้องยอมเลยครับว่าเราทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง หรือทำเพื่อให้ตัวเองได้รับชื่อเสียง หรือได้รับการยอมรับจากผู้อื่น สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะมีข้อคัมภีร์หนุนใจพี่น้องนะครับ ในพระธรรมหนึ่งพงศาวดารนะครับ ข้อยี่สิบแปด บทที่ยี่สิบแปด ข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วดาวิดตรัสกับซาโลมอนโอรสของพระองค์ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญ และลงมือทำอย่ากลัวเลยอย่าขยาด เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าคือพระเจ้าของข้าสถิตกับเจ้า พระองค์จะไม่ทรงละจากเจ้า หรือทอดทิ้งเจ้าจนกว่างานทั้งสิ้นสำหรับงานปฏิบัติแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์จะสำเร็จ ดูสิ มีปุโรหิตและเวรคนเลวีสำหรับงานปฏิบัติทุกอย่างแห่งพระนิเวศของพระเจ้าในงานทั้งหมดนี้ จะมีคนอยู่กับเจ้าคือทุกคนที่เต็มใจ ผู้เชี่ยวชาญในงานทุกอย่าง เจ้าหน้าที่และประชาชนทั้งปวงจะอยู่ในการบังคับบัญชาทุกอย่างของเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าครับเป็นไปตามพระคัมภีร์เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าทุกประการขอบคุณพระองค์ครับที่ เสริมให้พวกเราได้มีกำลังที่จะรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าจนพระนิเวศแห่งนี้สำเร็จ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
พี่น้องเราได้ฟังคำพยานของพี่น้องนะครับ ทั้งสามท่านซึ่งเป็นตัวแทนยังมีพี่น้องอีกหลายท่านเลยที่แม้ว่าวันนี้ไม่ได้อยู่ท่ามกลางเราแต่ก็มีส่วนสำคัญในการทำให้พระนิเวศสำเร็จรวมทั้งพี่น้องที่มีส่วนในการอธิษฐานเผื่อหรือถวายทรัพย์เข้ามาร่วมกันพี่น้องครับเราตั้งเป้าว่าปลายปีนี้เราจะขึ้นไปนมัสการในชั้นสามและชั้นสี่ ให้อยู่ในคำอธิษฐานของพี่น้องนะครับให้อาคารหลังนี้เป็นพระนิเวศที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและนำมาซึ่งการทรงสถิต ประกาศข่าวประเสริฐคนมากมายคนไทยมากมายจะได้รับพระพรผ่านคริสตจักรของเรานะฮะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ